วันนี้ก็สินค้าเข้ามาเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลารถดุมหน้า หรือว่าคานหน้ารถหกล้อนะครับ เติมสินค้าตลอดนะครับเนี่ย คล้ายๆว่ารถเป็นคันผมขนมาไม่ได้ผมก็ตัดเอาชุดที่ได้ขายมาให้ลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นเพลาเอลเพลาลอยเพลาร้อยสิบห้าเพลาโตโยต้าสเตา เข้ามาเยอะมากนะครับ นี่นะกำลังขนลงจากรถนะครับ สินค้าเข้ามาเยอะมากนะครับ ถอดจากรถเลยนะครับ ทุกคันถอดมาจากรถถอดมาจากรถแล้วก็ รอเรียงขายให้ลูกค้านะครับ เข้ามาเยอะมากสินค้ารอบนี้นะครับเพลาลอยก็มีนะ แล้วก็เพลาโตโยต้าที่ถามว่าเพลาโตโยต้าสี่ล้อกลางก็มีเข้ามานะครับ มีเข้ามา มาครับสินค้ารอบนี้เข้ามาเยอะมากๆครับ ข้างบนก็จะเป็นส่วนมากเป็นล้อพวกสามล้อก็มีนะครับสามล้อคานหน้ายางแปดสองห้ายางเก้าร้อยขอบยี่สิบนะครับ ก็มีเข้ามานะครับ เข้ามาเยอะมากๆนะครับ นี่เลย เข้ามาเยอะเข้ามาเยอะรอบนี้ ต้องการสินค้ารายการไหน ต้องการชุดคานหน้าไว้ทำซาลี่ ต้องการชุดคานหน้าไว้ประกอบอีแตน ต้องการเพลารางหกล้อ ไว้ทำซาลี่ หรือว่าต้องการเพลาลอยตัดแต่หัวดุมนะครับ ตัดแต่หัวดุมไว้ทำเทรลเลอร์ก็ได้นะครับ รับน้ำหนักขึ้นแมคโครอย่างนี้ได้เลยนะ ถ้าตัด หัวดุมอ่ะสี่ล้อกลางนะครับ สักคู่สักสองคู่สี่ตัว ขึ้นประกอบ ถักด้วยเหล็กหน้าสี่สบายเลยครับ นี่สินค้าเข้ามาเยอะมากๆเลยครับ ห้ามพลาดห้ามพลาด เข้ามาเยอะมากรอบนี้ลูกค้าเข้ามาเลือกได้ที่ร้านเนี่ยครับ ป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ เบอร์ติดต่อทางร้านเรานะครับ เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด ทางร้านมีบริการจัดส่งได้ทุกๆจังหวัดนะครับ อยู่ที่ระยะทางนะฝาก รถตู้ทึบขนส่งได้เลย ขอบพระคุณลูกค้ามากๆ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ รอบนี้เข้ามาเยอะชุดเพลาขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ